คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel วันนี้แอดก็มีเลขเด็ดเลขดังมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก็เป็นเลขเด็ดของคุณมนต์สิทธิ์ คำสร้อยนักร้องลูกทุ่งชื่อดังนะครับเราไปดูกันเลยนะครับว่าคุณมนต์สิทธิ์จะให้เลขอะไรมากันบ้างนะครับเพื่อท่านผู้ชมใช้เป็นแนวทางในวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะถึงนี้นะครับล่าสุดคุณมนต์สิทธิ์ คำสร้อยได้โพสต์ภาพพร้อมทั้งระบุข้อความว่าตัดผมใหม่พร้อมโชว์ลอตเตอรี่งวด สิบหก พคนี้เท่าที่เห็นครับ ศูนย์ ห้า เจ็ด สาม หนึ่ง สอง สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง หก สาม ศูนย์ โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ตัดเอานะแล้วรีบๆไปหาซื้อลอตเตอรี่นะท่านผู้ชมนะครับบอกว่าตัดผมทรงใหม่ เราไปชมกันชัดๆเลยนะครับว่าคุณมนต์สิทธิ์นะครับให้ลอตเตอรี่ เลขท้ายอะไรบ้างนะครับนี่ครับก็เป็นหก หนึ่งนะครับศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม สองแล้วก็หนึ่ง หกครับท่านผู้ชมครับเราไปดูอีกชุดครับท่านผู้ชมครับนี่ครับชุดนี้ก็โชว์ให้อีกแล้วนะครับ เป็นหนึ่ง หก สาม สอง ศูนย์ เจ็ด หก หนึ่งครับท่านผู้ชมครับที่คุณมนต์สิทธิ์ได้บอกไปข้างต้นนะครับท่านผู้ชมก็ใช้เป็นแนวทางได้นะครับ ในการเสี่ยงโชควันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะถึงนี้นะครับนี่ครับบอกมากันทั้งสามตัวสองตัวนะครับ ศูนย์ ห้า เจ็ด สาม หนึ่ง สอง สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง หก แล้วก็สาม ศูนย์ครับท่านผู้ชมครับ ก็เลือกเลือกเอานะครับตัดเอานะครับคุณมนต์สิทธิ์ คำสร้อยบอกว่าอย่างนั้นนะครับ ท่านผู้ชมก็ใช้เป็นแนวทางได้นะครับในการเสี่ยงโชควันที่ สิบหก ที่จะถึงนี้นะครับแอดก็ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวแล้วก็ขอขอบคุณคุณมนต์สิทธิ์ด้วยนะครับ ที่ให้เลขสวยๆเลขดังๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับจงโชคดีมีชัยพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยนะครับวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ